โลกหมุนด้วยวิทยาการ ประโยคสั้นๆ ที่สามารถอธิบายได้ถึงการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีของโลก ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนนัก เพราะนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ ณ ปัจจุบัน มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จนบางครั้งเราอาจตามไม่ทัน ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น โทรศัพท์ สิ่งประดิษฐ์ที่ถูกใช้เพื่อการสื่อสาร จากโทรศัพท์บ้าน ก็พัฒนามาเป็นโทรศัพท์มือถือ จากโทรศัพท์มือถืออันใหญ่เทอะทะ ก็กลายมาเป็นสมาร์ทโฟนบางจิ๋ว ที่สามารถทำให้การใช้ชีวิตของมนุษย์สะดวกสบายยิ่งขึ้น โลกยิ่งหมุนเร็วเท่าไหร่ วิทยาการก็ยิ่งหมุนเร็วไปเท่านั้น ตรงกันข้ามกับสุขภาพของมนุษย์ ที่มีแต่จะสวนทางทรุดโทรมลง เพราะปัญหาต่างๆรอบตัว สิ่งแวดล้อม การใช้ชีวิต โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ วิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่ จึงมีส่วนอย่างมาก ที่จะช่วยยกระดับสุขภาพของมนุษย์ให้ดีขึ้น และนวัตกรรมล่าสุดที่ถูกคิดค้นออกมา นั่นก็คือ เอนไซม์ คุณพร้อมที่จะมีสุขภาพดีหรือยัง Bio Green Plus สุดยอดนวัตกรรมเอนไซม์ที่พัฒนาคิดค้นมาเพื่อสุขภาพ บรรจุอัดแน่นอยู่ในแคปซูล รับประทานง่าย สะดวก ร่างกายดูดซึมได้รวดเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ Bio Green Plus ได้รับการรับรองมาตรฐานจากคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย จากประเทศไต้หวัน และประเทศไทย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาควิชาอุตสาหกรรมอาหาร ว่ามีความปลอดภัยขั้นสูงสุด ไร้สารเจือปนใดๆ ไม่ส่งผลกระทบแทรกซ้อน ที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และมั่นใจยิ่งขึ้น ด้วยรางวัลชนะเลิศระดับนานาชาติ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศไต้หวัน ในการประกวดสินค้าประเภทเอนไซม์ Best of the Year ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง Bio Green Plus ได้เสียงตอบรับ และเป็นที่ยอมรับอย่างดีเยี่ยม ในแถบทวีปยุโรป รวมถึงในย่านเอเชีย ประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และกับประเทศไต้หวัน ที่มียอดขายที่สูงเป็นอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อน ทั้งหมดเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีว่า Bio Green Plus เป็นเอนไซม์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในโลก ณ ปัจจุบัน และล่าสุดที่ประเทศไทย ประเทศแรกในย่านภูมิภาคอาเซียน ถึงเวลาที่เราทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดี ด้วยเอนไซม์บริสุทธิ์ ที่จะช่วยฟื้นฟูบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์เอนไซม์ระดับโลก ที่ทั้งวงการแพทย์ และทุกคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ต่างยอมรับว่า ยอดเยี่ยมและดีที่สุด เอนไซม์ Bio Green Plus โปรโมชั่นพิเศษ สั่งซื้อ Bio Green Plus หนึ่งกล่อง จากปกติราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาท